ตอนนี้เราอยู่กันที่ Salmon House ถ้าใครไม่รู้ว่า Salmon House คืออะไร เดี๋ยวแปะโฆษณานี้ให้ดูก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รถเมล์ซอฮศูนย์แปด
อ่ะเนี่ยคืองานของ Salmon House วันนี้ที่มาเพราะว่ามาโปรโมทซิทคอมครับ เออผมยังจำชื่อไม่ได้เลยพี่
รักเบรกแตก Love Breakdown อยู่บนเสื้อ ไม่เป็นไรเพราะตัวละครไม่ได้พูดคำนี้
คิดยังไงถึงเรียกเพื่อนผมไป cast ครับพี่
อยากได้คนจังหวะ comedy อ่ะเราก็อยากได้คนที่เข้าใจ process creative อ่ะก็รู้สึกว่าพี่เอสอ่ะ fit the bill มากแล้วก็เดาว่าพี่น่าจะเล่น comedy ได้
แต่ปรากฏว่าไม่ได้
ได้ได้ได้แต่ว่าแต่ว่านัทอ่ะนัทเป็นตัวละครที่เราจูนกันนาน
จุดนานไปพี่ จุดนานไหม
จริงๆนัทเขาไม่เคยเล่น
ไม่เคยเขาเคยเล่นครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่
comedy ป่ะพี่
comedy จ๋า
แล้วนี่
น้องโอนิว
โอนิวเป็นนักแสดงที่โฆษณาที่ Salmon House ใช้บ่อยๆเห็นฝีไม้ลายมือแล้วรู้สึกว่าแรงเยอะ
เรื่องนี้ฉายแล้วทาง Workpoint นะครับ
ทุ่มสี่สิบถึงสองทุ่ม
ตอนแรกอ่ะอยากจะพาไปดูที่กองถ่าย แต่ว่าหลังจากถ่ายไปประมาณสองรอบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโหทุกอย่างมันต้องเหมือนแบบ on time on time on time หมดเลย และถ้าพวกเราไปถ่ายอ่ะจะทำให้กองเขาช้า ก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็มาโปรโมทโดยการถ่ายที่ salmon ซะ
อ่า
อ่า
แล้วมาเมื่อไหว้ผู้ใหญ่หรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ใครครับเนี่ย
ลุงเนลสันฮะฝรั่งที่โดนคนไทยด่า
อ่ะผมแปะวิดีโอให้คุณเข้าใจก่อนว่าลุงเนลสันประมาณไหน
เขาทำปากที่พูดคำคำนั้นอยู่ด้วย
อ๋อรวย
ใช่ใช่
รวย
รวย
มันเป็น
เป็นเรซินครับพี่แก่ทำให้พี่แก่คนทำส่งคำส่งด่วนนะฮะ
การที่มีแพนด้านี่คือเขาชอบหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้เลยบางทีก็จะใส่ชุดสงกรานต์บางทีก็เอาป้ายพนักงานมาคล้องไอ้ป้ายนั่นที่เดินเข้าเดินออกเขาก็มาคล้องไว้เหมือนจะเคารพกันแต่ก็นะ
ก็นั่นเลยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ อย่างแรกเลยนี่คือพี่วิชัยนะครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรู้จักอยู่แล้ว
ผมจะเรียกพี่ว่าเป็นอะไรเดียพี่เจ้าของ
ซี ดี ซี ดี Creative Director เรียกพี่วิชัยแหละ
อ่าเรียกพี่วิชัยอ่าเอาเป็นว่านี่คือพี่วิชัยเราไปดูอะไรก่อนพี่
ไปฝั่งลูกค้าก่อนไหม
มาเฮ้ยผมเคยมาแล้วผมเคยมาแล้ว
อ่าไหนคุณนำหน่อยสิ
นี่เริ่มจากรางวัลก่อน
รางวัลนี้เอามาเท่าที่ซื้อไหวครับเพราะว่ามันต้องซื้อมาจ่ายแพง
อ๋อโอเคใช่ครับอย่างทองแดงเท่าไหร่ครับพี่
ก็เลยได้มาไม่ทุกตัวครับเอาแค่ซื้อไหวครับ
รางวัลที่นี่เยอะอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณดูเนี่ยโฆษณาที่นี่จ้ามากนะ
อันนี้ห้อง double head
เฮ้ยดีครับพี่อธิบายคำว่า double head
เวลาเราทำหนังโฆษณาเสร็จแล้วอ่ะมันต้องมาดูพร้อมกันครั้งแรก double head head ที่หนึ่งลูกค้า head ที่สองพวกเราห้อง double head ครับก็จะอยู่กับลูกค้าที่นี่นานสุดบางทีก็สิบชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าพี่เอสรู้ดีพี่เอสน่าจะผ่านห้อง double head เป็นห้องเชือด
ต้องเรียกว่า หลังจากถ่ายเสร็จแล้วห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องแรกสำหรับคนทำโฆษณาที่จะได้ทำโพสต์ป่ะพี่เพราะมันจะเป็นห้องที่เอาไว้ตัดต่อสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไหลไปดูแต่ละห้องมันไม่ใช่ว่ามีห้องนี้ห้องเดียวคือตัดแล้วมันไม่จบเว้ยมันตัดเสร็จแล้วมันมีอย่างอื่นให้คุณทำอีก
ใช่ ลูกค้าก็จะนั่งตรงนี้ดูหนังรอบแรกตรงนั้นไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบขยับได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมนั่นนี่นู่นนี่นู่น
สมมุติว่าพี่วิชัยเป็นผู้กำกับอ่ะ
ใช่ผมก็จะนั่งตรงนี้ก็จะให้ดูโฆษณาแล้วก็คอมเมนต์นี่ก็เมนก็จะนั่งตรงนี้เลยคนตัดต่อแก้ cutting dialogue พูดเร็วไปพูดช้าไปหนังมันช้าไปเพลงไม่ชอบเลยแก้ได้ไหมอะไรเงี้ยอะไร defend ได้ก็ defend อะไร defend ไม่ได้ก็ก็แก้ตามคอมเมนต์ลูกค้า
อะไรที่แบบว่าเราพยายาม defense บ่อยที่สุดเลย
ผมว่าเพลงนะเพลงสกอร์อ่ะยากมันเป็น taste ล้วนๆเลยอ่ะเมื่อพักที่แล้วมัน มีวะลูกค้าบอกแก้นี่คือแก้เพลงอ่ะไอ้นี่ก็จะเดือดร้อนสุดเพราะว่าเพลงมันจะสัมพันธ์กับ cutting แก้ทั้งยวงสำหรับผมเพลงมันคือนิสัยของหนังอ่ะมันคือนิสัยของท่อนนั้นอ่ะเราอยากให้ท่อนนั้นเริ่มสนุกแล้วเราก็จะเลือกเพลงสนุกแต่ไม่เกลอบางทีเราก็จะใส่เพลงฟังเพลงแจ๊สซึ่งลูกค้าแบบมันดูไม่ใช่เลยค่ะเขานำมาคุยว่าทำไมถึงไม่ใช่ทำไมถึงใช่
สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้นะครับคือสมมุติว่าเวอร์ชั่นที่หนึ่งที่ทางผู้กำกับหรือว่าคนตัดต่อเขาวางไว้ใช้เพลงเร็วพาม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 ภาพก็จะเปลี่ยนตามในจังหวะพามพามพามแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่ชอบเพลงเร็วอยากได้เพลงช้าเอาแหละไอภาพที่คุณใช้อยู่หนึ่งวินาทีเมื่อกี้มันอาจจะต้องยืดมันต้องเปลี่ยนต้องแก้ใหม่หมดเลย
ยิ่งเป็นหนังสิบห้าวิก็จะยิ่งยากเพราะเพลงมันจะ fix มาสิบห้าพอดีพอแก้เพลงมันไม่ลงห้องก็ต้องหาเพลงใหม่
ไม่
เฮ้ย
เขาเขาให้แขกกิน
แกได้แกได้แกได้
นี่ไม้ตายนะ เวลาคุณมาห้องแบบนี้เนี่ย อันนี้จุดชี้วัดเหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณเลือกขนมดีเนี่ยมีใช้ไปกว่าครึ่ง ลูกค้ากินงุ้มง่ำเพลินๆ เออผ่านผ่านผ่าน
จริงหรือไม่ครับที่บางทีเขาบอกว่าลูกค้าต้องอยู่ในนี้จนกว่าลูกค้าจะเหนื่อยแล้วลูกค้าจะยอมปล่อยผ่าน
ไม่จริงนะไม่จริงบางทีลูกค้าก็ไม่มีวันเหนื่อย <laughs> เราเคย double head กันหนึ่งเมื่อไหร่วะตีสองอะไรอย่างงี้ป่ะทั้งวันก็มีบางทีคอมเมนต์ไม่เยอะแต่แก้ยากก็ต้องให้เขารอไปสามชั่วโมงเพื่อหาวิธีแก้เคยมีลูกค้าขอแก้เพลงตอนห้าทุ่มมั้งโหตีสองครึ่งอะไรเงี้ยกว่าจะได้
พี่พิชัยเคยคิดไหมพี่ว่าถ้าเราเปลี่ยนจากโซฟาที่นั่งสบายแล้วเราเปลี่ยนเป็นแบบยืนอะ
เขาจะโมโหเร็วขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ
แต่พูดถึง salmon ผมรู้สึกว่ามันมี character ของที่นี่ที่แบบว่าชัดเจนอยู่แล้วอะเหมือนกับว่าคนที่แบบมาซื้องานที่เนี่ยจะชอบงานที่นี่อยู่แล้วมันชัดเจนแล้วว่างานที่เนี่ยมันเป็นยังไงผมว่ามันช่วยได้ไหมครับ
ไม่ ไม่ช่วยเลยคนชอบเข้าใจผิดมันจะง่ายซึ่งไม่ง่ายเลยบางทีมันก็แล้วแต่โจทย์นะอย่างเช่นโจทย์ซีเรียสเราจะไปตลกไม่ได้อะ
เราดูอีกสักห้องไหมจะได้ไม่นั่งตรงนี้นานไป
เออเอาอะไรไปด้วยดีว่า
เอ็ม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 ไปช่วยเม็ดนึง
อันนี้ห้องจูนสีเลยครับ
มันคือขั้นตอนที่ต่อจากตัดต่อป่ะครับพี่
ใช่ cutting แก้กันจนหนำใจแล้วก็มาจูนสีกันเพราะเวลาเราถ่ายหนังโฆษณามันเป็นไฟล์ log เนาะสีมันก็จะซีดๆนี่ก็จะมาเร่งสีขึ้นสีผิวให้มันชมพูขึ้นหมอนใบนี้สีแดงเกินไปลูกค้าไม่ชอบ
ทำให้แดงซีดหน่อย
ทำให้แดงมันซีดลงไปหน่อยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็น process ที่ผมไม่ได้เข้าแล้วเพราะผมไม่ get ละ double head นานแล้วจูนสีนานกว่าเพราะว่าพอพอมันส่งไปที่มือถืออะ
แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันหน้าจอคอมไม่เหมือนกันคนละสีกันอย่างที่เนี่ยครับมีพนักงานที่เกี่ยวกับ
ใช่
color grading ตรงนี้ตรงๆเลยไหมครับหรือว่าเรามีเป็น outsource ที่เขามาช่วยทำเป็นงานงาน
มี color grading ตรงๆครับที่นี่มีคนตัดต่อสองคนเผอิญคนหนึ่งเก่ง grading ก็เลยส่งไปอบรมเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ให้เขารับผิดชอบ grading อย่างเดียวก็เริ่มลงอุปกรณ์อุปกรณ์ครับแพงหมดทุกอย่างครับไอ้ของพวกนี้ <laughs> ไม่เข้าใจครับ
ไอเนี่ยน่าจะแพงมากพี่
จอแพงกว่าจอนี้สองแสนกว่าบาทมั้ง
ฮะ
พี่ลองจับจอดิจอแม่งโคตรหนาเลยครับ
ฮะนี่หนาหนาประมาณแบบ นิ้วกลางนี่
ตอนแรกก็แบบมันจะแพงอะไรวะพอดูอ๋อโอเคมันหนามากมันคงจะดีมากแหละ
แต่ชอบป้ายห้องนี้นะห้องนี้สี hashtag เอฟ เจ็ด เก้า หก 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 room
คือสีส้มเฉดนี้ครับ
น่าจะมีให้หมดเลยทั้งห้องแล้วก็ชี้เอาพี่เอาไหน <laughs> ชี้เอา
เราอยู่ในยุคที่จอมันเยอะมากเลยพี่สีแต่ละจอไม่ตรงกันเลยอะพี่มีปัญหานี้ไหม
มีเราเลยต้องให้เขามาดูจอกลางคุณกับผมมาตกลงกันที่จอนี้แล้วที่เหลือคือเรื่องของเขาละ
อย่างโฆษณาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการจัดการเรื่องสีลักเบรกแตกมีไหมครับจัดการเรื่องสี
มีครับจูนสีหนักๆเลยเพราะว่าไฟมันสว่างเกินไปเกินกว่าที่แก๊ปอยากได้แล้วผมอยากให้มันมีเฉดซิทคอมปกติเขาจะฉายมันสว่างเนาะเราก็จัดทีเดียวอันนี้เราให้ตากล้องเราไปช่วยจัดเงาด้วยเลยอยากให้มันมีเฉดมากๆให้มันดูเป็นธรรมชาติขึ้น
สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้ครับคือไฟในหนังอะส่วนใหญ่เขาจะชอบมาแบบเฉียงๆให้เห็นเงามีแบบตรงนี้มืดตรงนี้สว่างนิดๆหน่อยๆทำให้มันรู้สึกภาพมันสวยแต่ถ้าเป็นซิทคอมเมื่อไหร่บนเพดานเนี่ยมันจะมีไฟอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแต่ดวงใหญ่หน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่องลงมาทุกอย่างแม่งต้องสว่างหมดคือมันก็จะดีในแบบหนึ่งถ้าคุณอยู่ในรายการข่าวแต่ถ้าอยู่ในหนังปั๊บมันจะดูรู้สึกแบบ
แข็งแข็ง
อ่าแสงมันจะแข็งแข็งอ่ะและนี่คือห้องแก้สีซึ่งเป็นขั้นตอนประมาณที่สอง
อันนี้ทำ วี ที อาร์ ด้วย
อ่า วี ที อาร์ คืออะไรครับพี่
เช่นถ่ายโฆษณาหมู่บ้านต้นไม้น้อยไปจะปลูกต้นไม้เพิ่มต้นไม้สิบต้น
สายไฟในหมู่บ้านรู้สึกอุ้ยมันระโยงระยางอยากจะลบลบที่ วี ที อาร์
หรืออย่างนักแสดงคนนี้มีสิวตรงนี้ตอนถ่ายรู้สึกโอเคแต่ผู้กำกับลูกค้าบอกไม่ชอบสิวเม็ดนี้เลยก็มาลบที่ วี ที อาร์ ก็ลบทีละเฟรม
คำหนึ่งที่พี่พิชัยพูดเมื่อกี้คือคำว่าลบทีละเฟรมให้คุณลองคิดดูว่าหนึ่งวินาทีอ่ะมันจะมีประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เฟรมแต่ถ้าเป็นหนังยุคใหม่บางทีมีหกสิบเฟรมก็คือคุณต้องเอาภาพนิ่งอ่ะยี่สิบห้าภาพยี่สิบสี่ภาพเนี่ยมาลบสิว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 ลบไปยี่สิบห้าครั้งนั่นได้หนึ่งวิแล้วก็นั่งลบไปเรื่อยๆ
ก็ต้องมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนานครับ วี ที อาร์ เป็นขั้นตอนงานฝีมือครับ
ก็ทีมงานคนไหนที่ชอบเอาสมุดเรียนเนาะแล้วไปวาดภาพทีละภาพ
ใช่ใช่
ปั๊บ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 
ไออย่างนั้นแหละอย่างนั้น
อ๋อ flipbook
เชิญนะ
นี่คืองานของคุณ
นี่คือของคุณคุณน่าจะชอบ
นี่คืออ้อยที่กินข้าวไม่มีเวลา
สวัสดีครับ
โอ้โห
เขาถ่ายรายการก็ยอมก็ยังไม่ยอมลุกให้
อย่างไรก็ดีกราบขอบพระคุณทางมาม่านะครับที่มาจะเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ไหมพี่ของ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ของของของเอ่อซิทคอมตัวนี้
อันนี้ก็ canteen ครับแล้วก็ไปทางนี้ครับ
เฮ้ย
จับจับเลยตรงนั้นอะ
เดี๋ยวไอ้ปั่นจักรยานนี่คืออะไรพี่
ปั่นไฟไงครับก็ที่นี่เขาใช้พลังงานมนุษย์
พนักงานคนไหนทำงานไม่ดีก็มาปั่นไฟทุยเพิ่งถ่ายหนังมาเป็นพ็อปยังไม่รู้ว่าจะจะทำสิ่งนี้ยังไงดีก็เลยมาตั้งไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เป็นส่วนที่เวลามี fitting อะไรเงี้ยแล้วก็นั้นเป็นห้องแต่งตัวนักแสดงครับ
สำหรับคุณผู้ดูที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้อีกเช่นเคยนะครับการ fitting จะเกิดขึ้นก่อนการถ่ายทำครับเราจะนำนักแสดงที่เราเลือกมาแล้วสมมติพี่พิชัยบอกว่าเอ้ยเอสเอสเล่นบทพี่บอยนะเป็นครีเอทีฟที่อยู่ในบริษัทชื่อว่าแอดแอดนะผมก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ fitting อะ
แต่งตัวยังไงดี
เออเอาเสื้อมาให้ลองใส่ก่อนว่าเล็กไปใหญ่ไปชอบไหมตัวนี้ใส่ไม่สบายใจอยากเปลี่ยนเป็นสไตล์ไหนหรือเปล่า
แต่งหน้าแบบไหนทำผมแบบไหนก็จะมาลองกันวันนี้
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ให้ผู้กำกับดูว่าเอ้ยอันนี้ชอบไม่ชอบแล้วห้องนั้นล่ะครับ
ห้องนั้นเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องทำผมอันนี้ก็เป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ casting นักแสดงเยอะก็ต้องมีห้องให้เขา
สมัยก่อนตรงนี้มันเป็นโกดังหนังสือของขายหัวเราะแล้วครับ
ใช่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 
ใช่ใช่
โอเค
บรรลือสาร
ของบรรลือสารด้วย
ครับอยู่ในเครือ
ตรงนี้ก็จะมีแต่หนังสือแบบสามหมื่นเล่มอะไรเงี้ย
เขาเกี่ยวพันอะไรกับกับ salmon พี่
พี่นพเป็นภรรยาบกวิติตบกขายหัวเราะแล้วเขาไปก็เป็นเจ้านายผมดูแลฝ่ายบัญชีแหละผมกับเบนซ์ดูแลฝ่าย production ก็มีอะไรก็ตัวเลขก็คือให้พี่นพดูแลไปพี่นพก็มาเฆี่ยนตีพวกผม
ไอ้นี่ทำไมใช้ตัวเนี้ย
ทำไมเรื่องนี้เบรกแตกทำไมเกินงบนั่นนี่นู่นก็มาก็มาคุยกับผม
ซึ่งเราก็รับฟังเป็นอย่างดี
รับฟังแต่ทำอีกทำอีกเรื่อง รับฟังเขาด่าแล้วก็ต้องฟังเขา
ขึ้นชั้นบนไหมพี่
ไปครับ
อ๋อนี่
ลุงสมาน
ลุงสมานรูมคืออะไรครับ
ตัวละครในในหนังทั้งหมดผมมาตั้งเป็นชื่อลุงสมานก็คือ ที ซี ดี ซี คนทรงเงินล้านอันนี้ก็ให้เขาเป็นห้องแรกแล้วก็ห้องห้องข้างหลังนี่คือลุงเนลสัน
นี่
เนลสัน room นี่เป็นห้องประชุมใหญ่
โหเป็นบ้านที่ด้วย
แต่บันไดนี้คือตั้งใจเก็บไว้เป็นอันเดิมอันนี้ฝั่ง Salmon Lab ครับ
Salmon Lab คืออะไรครับพี่
เอเจนซี่ครับอันนี้กังครับแอดมินเพจ Salmon Lab ครับนิสัยไม่ค่อยดีครับชอบดูบุหรี่ในห้องครับ
ในนี้เลยเหรอพี่
เออในนี้เลยเตือนแล้วก็ไม่ฟังชอบถอดเสื้อ
ชอบถอดเสื้อด้วยเหรอครับ
นี่นี่นี่ผมชอบนี่สิ่งที่ติดอยู่ตรงเก้าอี้ค่ะได้ค่ะได้เลยค่ะทำทันค่ะใกล้แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวส่งให้ค่ะเมื่อคุณท่องคาถานี้คุณก็จะดูน่ารักขึ้นมาทันทีทั้งที่ในจริงคุณไม่ต้องทำตามนี้ก็ได้แต่คุณพูดงี้ไปก่อน
อันนี้ตามตามตำแหน่งคือเป็นอะไรครับ
เป็น content creator ค่ะ
คิด content ต่างๆเอาแล้วทำไมต้องแปะอันนี้ไว้ล่ะมันเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะของ เอ อี เลยนะพี่
ตอนนี้ก็ content ค่ะแต่ว่าไม่ได้แกะออกติดไว้
อ๋อสมมุติผมเดินเข้ามาแบบแบมแบมไอ้เนี่ยพี่อยากได้อันนี้คือแบมไม่อยากตอบเหมือนแบบเฮ้ยเรื่องเดิมๆอีกแล้วแบมก็จะหัน
อย่ายุ่งกับกู อันนี้ Salmon Podcast แต่ว่าแก๊งนี้ไม่ค่อยอยู่ห้องเพราะว่าห้องส่งอยู่ตรงนู้นเขาก็จะไปลงเสียงกันอันนี้ก็จะมีทีมอ้อยคนเมื่อกี้ที่นั่งกินข้าวอยู่นะก็ครีเอทีฟกับโปรดิวเซอร์ Salmon Podcast
นี่ผมชอบประตูนี้มากเลย
ตะกี้ตอนจะเดินออกปุ๊บเจอป้ายนี้เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนดิ ก็อ้าวเฮ้ยแล้วกูต้องอยู่ไหมวะ เฮ้ยแต่เพื่อนไปแล้วเอากันดีกว่า
เอาไปดูฝั่งเฮาส์
อันนี้เฮาครับเฮ้ย
เฮ้ย
คุณบอมบ้าบอ
ตกใจตกใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่คืออาจารย์แก๊ปอาจารย์แก๊ปเอ่อเอาเอาเอาลายลายที่ทำให้ทุกคนรู้จักอาจารย์แก๊ป
ไอ้สัตว์ทำงาน ทำงานทำงานรักษาเกียรติขององค์กร
คุณอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักแสดงแต่จริงๆอันนี้คือผู้กำกับของ House ใช่ไหมพี่
ใช่
ครับ
แล้วก็ซิทคอมด้วย
อ๋อที่สำคัญคือเด็ก เจ ซี
ห้าหกครับ
ไล่ๆกัน
ไล่ๆของพี่เท่าไหร่นะ
สี่สาม พี่พิชัยรหัสอะไรพี่
ผมไม่ได้เรียนมหาลัย
ฮะ
ผมจบม หก ไปเรียนพม่า
พี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนเรื่องแม่งน่าจะยาวแล้วพี่ไปเรียนอะไรพม่า
ไม่รู้ไปไปเรียนไปมั่วซั่ว พ่อส่งให้ไปพม่าเป็นเด็ก
พี่เป็นเด็กเกเรเหรอ
ไม่ได้เกเรหรอกไม่เป็นเด็กไม่เอาไหนมากกว่า
เดี๋ยวนะแต่พี่ไม่ใช่สายตีรันฟันแทงใช่ไหม
ไม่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 ใช่แล้วพ่อเป็นคนจีนไงเรียนไม่เก่งมึงก็ไปอยู่ที่โฮโทซะอะไรเงี้ยไปส่งไปพม่า
แล้วพี่ได้อะไรจากจากพม่ากลับมาบ้าง
เรียนภาษาอังกฤษมั้งคงพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นมั้ง
แล้วตอนนั้นกลับมาในวัยเท่าไหร่นะฮะเรียน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแถวๆนั้นอะ
พอกลับมาพี่ไปทำพี่พี่
ผมไปเรียนการโรงแรมไงเพราะว่าพ่อไม่อยากอยู่บ้านก็เลยหนีไปเรียนการโรงแรมก็ไปทำโรงแรมใช่ไหมแล้วมันมีประกวดโฆษณาแล้วผมก็ไอ้ว่างอยู่เข้ารอบดึกไงก็เลยส่งประกวดแม่งก็เข้ารอบรางวัลคือได้ทำงานผมก็เลยไปเข้ารอบสองใช่ไหมเขาให้ไปคิดแคมเปญที่บริษัทเขาก็ลองไปมั่วๆซั่วๆดูชนะเฉยเลยก็เลยก็ลาออกโรงแรมแม่งเลยทำโรงแรมมาแปดปีเลยลาออกทำเอเจนซี่ทำอยู่สองปีมั้งรู้สึกไม่ค่อย work ก็เลยลาออกมาเขียนหนังสือเขียนหนังสือเขียนเขียนเขียนเสร็จพี่นกชวนมาทำโฆษณาขายหัวเราะชวนมาทำนู่นนี่นั่นนี่นู่นก็เขาก็จะชวนทำมาชวนเปิด production house กับเบน
แล้วคุณล่ะครับ
เขาเขามามาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
คุณคุณมาเจอกับเขาได้ยังไงอ่ะ
วันหนึ่งพี่วิชัยทัก message Facebook มาครับชวนมาทำงาน
พี่ไปเจองานอะไรเขามาครับ
นี่ไงมันทำไอไอโฟนพังอ่ะ
คือผมเคยอยากทำหนังเรื่องหนึ่งครับแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเปิดเพจดีกว่าเปิดเพจ Facebook จะได้ชวนคนชวนคนมาดูหนังเอ้ยแต่เปิดเพจแล้วมันก็ต้องมีคอนเทนต์มาวะแต่ตอนนั้นน่ะมันไม่มีคอนเทนต์อะไรในหัวเลยตอนนั้นผมใช้ iPhone เจ็ด อยู่แล้วกล้องมันสั่นกล้องแม่งสั่นแบบมันถ่ายอะไรไม่ได้เลยพี่ถ่ายตัวหนังสือก็อ่านไม่ออกอะไรเงี้ยเวลาจะอัพ story ไอ จี คนชอบ ดี เอ็ม มาด่าว่าแบบปวดหัวดูแล้วปวดหัวกล้องสั่น ก็เลยอยากอยากระบายว่าเออกูก็ไม่ได้มีความสุขมากนักหรอกที่กล้องกูสั่นนะก็เลยทำคลิปเป็นแบบเอาฟุตในมือถือมารวมๆกันอะไร
แล้วก็คุณพากย์เสียง
ใช่ครับ
ตอนนั้นประมาณกี่ปีหกเจ็ดปีป่ะ
ประมาณประมาณครับ
นั่นก็คือระยะเวลาที่แก๊ปเริ่มเข้ามาทำงานกับพี่พิชัย
ยัง
ยังผมทำสักสามสามสี่ปีมั้งเพราะว่ามันมีช่วงแรกๆที่พี่วิชัยชวนแล้วเหมือนผมทำเฮากับเพื่อนทำไปแล้วแล้วพอพี่วิชัยชวนผมเลยคิดว่าถ้ามาแล้วเฮากูก็เจ๊งป่าวะ
มันก็เหมือนทิ้งเพื่อน
เออแต่สรุปว่าทิ้งครับ
อ่า
แต่ก็ได้ไปลองทำมาแล้วถูกไหมกับเพื่อนเพื่อน
ใช่แต่ก็ยังมีไปทำกับเพื่อนบ้าง
พอมาทำที่นี่ปุ๊บได้ทำมากี่งานก่อนจะมาจับตัวไอตัวซิทคอมตัวนี้ฮะ
น่าจะมีสิบเหมือนกันครับ
ทำไมพี่วิชัยปล่อยให้ทำเลยแสดงว่าต้องเห็นแหละว่า sense comedy หรืออะไร
เพราะมันทำงานได้อยู่แล้วก็เนี่ยมันก็ลงเสียงเองก็รอดเสียงมันขายยังไงก็ผ่านอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะครับยังไงก็ผ่านนะลูกค้ายังไงก็ซื้อ
แต่ผมเครียดมากเลยนะพี่แบบตอนเด็กๆเคยฝึกพูดเสียงต่ำเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่เท่
แต่พูดแต่พูดเสียงต่ำเท่ๆดิ
<coughs> ฮัลโหลว่าไง
กลับมาเดิมเลย
มันก็ยังตลกอยู่ดี
กลับมาเดิมเลยกลับมาเดิมเลย
อยากเท่เลยพี่คือเวลาเราเห็นแบบผู้ชายพูดน้อยๆอ่ะพูดน้อยๆเสียงต่ำๆอะไรเงี้ยชี้แม่งเท่เดี๋ยวกูอยากเป็นมั่งฝึกเลยฝึกฝึกจริงจังอ่ะกลับบ้านไม่พูดกับใครพูดน้อยๆพูดอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แม่ถามเป็นอะไรวะลูกกู
เพื่อนวันแรกเลยที่เดบิวต์วันนี้กูจะเดบิวต์แล้ว
จากเสียงกวนตีนเราจะเป็นแบบ สวัสดีครับทุกคน
ใช่ผมผมคิดเวลามันมันมีเพื่อนบางคนสมมติอ้วนนะพี่เวลาเปิดเทอมมาแล้วเขาผอมไปออกกำลังกายมาตอนปิดเทอมอะไรเงี้ย กู เสียงแหลมมาเดี๋ยวเปิดเทอมกูเสียงต่ำก็มาเลยเสียงต่ำเลยเฮ้ยแก๊ปเดี๋ยวไปกินข้าวกันไปถึงโรงเรียนข้าวเช้าไปกินข้าว อ๋อกินเลยเฮ้ยเป็นไรอ่ะไอ้แก๊ปแก๊ปเป็นไรวะเนี่ย แก๊ป
ดูเครียด
แก๊ปมึงโอเค โอเคโอเคมึงไปเลยกูโอเคเฮ้ยแกมีอะไรบอกกันดิ
เพื่อนเป็นห่วงสวัสดิภาพทางใจเราอีก
ไม่ถึงสองนาทีกูก็เป็นคนเดิมอะ
ขายของนิดนึงได้ไหมมันเริ่มมายังไงอ่ะไอ้เนี่ยรักเบรกแตกเนี่ย
เออ
แล้วคุณคุณขายหน่อยอะ
พี่ทำโฆษณาอยู่ดีๆทำไมอยู่ดีๆเลี้ยวมา
คือโฆษณาเดี๋ยวนี้มันแบบ หกวิอ่ะแล้วมีช่วงผมโดนบังคับทำโฆษณาสี่วิอ่ะ อาร์ ที บี ลูกค้าแค่พูดก็สิบห้าวิแล้วมึงจะให้กูขายหกวิมึงจะบ้าแล้วไงเจ้าของสินค้าอยากจะพูดแต่เวลาแม่งไม่ให้พูดก็เลยหามันมีที่ไหนไหมว่าที่เรายังพูดยาวๆได้อยู่อะแล้วพูดให้ยาวขึ้นกว่านี้ได้อีกก็เลยเลือกซิทคอมเพราะว่าซิทคอมมันมีป้ายโฆษณาโฆษณาอะไรเต็มไปหมดแล้วคนมันไม่รู้สึกโดน eject ไงก็เลยไปเล่าให้แกฟังแกว่าเออพี่ผมก็เบื่อเหมือนกันอยากทำเพราะไอ้นี่ชอบดูซิทคอมอยู่แล้ว
ก็ดูปุ๊บก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ลองทำดูแล้วกัน
เรารู้สึกว่าคีย์ที่ตอนเริ่มทำอะตั้งใจไหมว่าเรื่องนี้อยากทำอะไรให้มันมีมิติใหม่ของการทำซิทคอมหรือว่ามองว่าเฮ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยมีแบบไทยเลยว่าอยากทำแบบเนี้ยสไตล์เนี้ย
อยากลองดูผมอยากลองอย่างแรกอะอยากลองไม่ใส่เสียงฮาดูอยากลองไม่ใส่เสียงหัวเราะอยากใส่ sound effect ที่มันเป็นคนละเซตกับสิ่งที่ได้ยินบ่อยๆอะแค่เสียงกลองแห้งๆเลยเสียง snare ทีนึงเสียงรัวกลอง
ส่วนผมเนี่ยผมตั้งโจทย์ว่าอยากให้เป็นซิทคอมของบริษัทโฆษณาโดยที่เอาบีฟลูกค้าในโลกความเป็นจริงอะมาเป็นเส้นเรื่องซึ่งยากมากเพราะมันต้องขายงานก่อนเพื่อเอาบีฟเข้ามาแล้วมาคิดให้เป็นเส้นเรื่องเอาเข้าจริงๆมันมีเวลากี่วันสามวันสี่วันเต็มที่ทำบทให้เสร็จ
พอดีอย่างนี้มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยพอมันต้องเอาเรื่องจริงไปทำเป็นซิทคอมปรากฏว่าแคมเปญลูกค้าเขาก็ต้องคิดของเขาว่าเดือนนี้ทำยังไงยิ่งการตลาดยุคใหม่แสดงว่า brief ที่ได้มันก็จะกระชั้นแล้วคนทำบทที่ควรจะมีเวลาทำบทนานๆเป็นเดือนก็อาจจะเจอบทเป็นลักษณะเหมือนทำโฆษณา
ผมทำหนึ่งเดือนสี่ตอนอ่ะก็ไฟไหม้อยู่
จำได้ว่ามี อี พี หนึ่งที่เหมือนพรุ่งนี้จะถ่ายอ่ะวันนี้ยังแก้บทอยู่เลยคือผมจะได้บทมาก่อนเป็นเวอร์ชั่นเหมือนแบบเวอร์ชันแรกแล้วผมก็จะนั่งจำเวอร์ชันแรกแล้วพอวันถ่ายอ้าวเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
คือไม่ได้บทนะพี่แต่คือแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นพี่อ๋อมันมีอย่างนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะ
รู้สึกดาวนั้นโดนแก้ตอนทุ่มหนึ่งอะแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งไฟล์เพื่อส่งให้นักแสดงเราอะก็มานั่งหน้ามันอยู่จะแก้ยังไงวะ
แต่จริงๆพี่ไม่ต้องเครียดพี่เพราะนักแสดงมันก็เพิ่งมาอ่านตอนเช้าพี่
อันนี้อันนี้พูดถึงนักแสดงคนอื่นแหละเนาะ
เอากู
ไม่มันมันมีมิติต้องส่งให้ลูกค้าแอปพูดอีกรอบนึงไง
อ่า
มันต้องเผื่อเวลานั้นอีกทีนึงอะ
ตอนเวลาเริ่มทำซิทคอมมันได้จะมีไอเดียหลากหลายอยากทำเกิดตรงนี้เกิดตรงนั้นพี่ฟันเลยไหมว่าอยากให้มันเป็นเรื่องของแบบวงการโฆษณา
ใช่เพราะมันใกล้ตัวเราสุด
ตัวละครมันตึ๊ดอะไรขึ้นมามันขึ้นมายังไงคุยกันยังไง
โหจริงๆมันเหมือนพยายามแบ่งจากหน้าที่จริงๆก่อนพี่ตำแหน่งไหนที่อาจจะเล่นมุกอะไรได้บ้างคงต้องมีผู้กำกับมีผู้ช่วยผู้กำกับแน่ๆแล้วเดี๋ยวต้องมีครีเอทีฟเพราะว่าเราจะเล่าเล่าบทหนังแล้วที่เหลือมันจะเริ่มแบบเอ๊ะหรือถ้างั้นมีโปรดิวเซอร์ด้วยจะได้มีมุกทางแบบว่า คุมเงินคุมเงินดูดูโหดๆแต่ยังไม่มีตัวแบบมุกล้วนๆเลยว่ะถ้างั้นเอาลูกน้องโปรดิวเซอร์มาดีกว่าเป็น พี เอ็ม Production Manager จะได้แบบมาศาสตร์มุกได้เลยอ่ะ
สำหรับคุณผู้ดูที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการถ่ายนู่นถ่ายนี่อ่ะเราไล่ทีละตำแหน่งผู้กำกับก่อนอันนี้เข้าใจง่ายกำกับทุกอย่างที่อยู่ในหนังโฆษณาหรือในหนังก็แล้วแต่ผู้ช่วย
จะใกล้ชิดกับผู้กำกับที่สุดคอยหา resource หา reference จัดการเวลาการถ่าย
brief นักแสดงต่อไปตำแหน่ง
ครีเอทีฟ
คิดหนัง
อืม
คิดไอเดียต่างๆแล้วค่อยมาคุยกับทาง
ผู้กำกับ
ผู้กำกับว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไงแต่โปรดิวเซอร์อ่ะอันนี้เริ่มแล้วคนทั่วไปน่าจะแบบโปรดิวเซอร์ทำอะไรวะ
โปรดิวเซอร์แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันผมว่าโปรดิวเซอร์เพลงอ่ะ
อ่ะ
มันมันจะไม่เหมือนโปรดิวเซอร์ของกองถ่ายเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของกองถ่ายมันอยู่กับการจัดการเป็นหลักจัดการเงินคุมงบประมาณดูตารางเวลาการถ่ายติดต่อกับลูกค้า
หนัง อืม พี เอ็ม คือ
ย่อยลงมาอีกหน่อยผมว่าโปรดิวเซอร์มันจะมีความดูภาพรวมเป็นหลักแต่ พี เอ็ม อ่ะอาจจะเป็นการติดต่อกับทีมทำใบตารางนัดหมายการถ่ายทำ
ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์แหละ
งานเอกสารนี่ปะ
อืม
ซึ่งถ้าไล่ตามในเรื่องผมเป็นครีเอทีฟนัทกิจจริตคือผู้กำกับ
กำกับโอนีนเป็น
โอนิวผู้ช่วยผู้กำกับพี่สายเจริญปุระเป็นโปรดิวเซอร์
สาย
พี เอ็ม เป็นหมูเติ้ลแล้วก็จะมีพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนเจ้าของบริษัท
จากการที่กำกับเพื่อนผมมาครับมีคำแนะนำในการแสดงอะไรบ้างไหมฮะ
โอ้โหผมว่าจริงๆอย่าใช้คำว่าแนะนำใช้คำว่าเทิดทูนดีกว่า อ่านบททำความเข้าใจบทปุ๊บเอ้ยเรามี direction ปุ๊บออกทางซ้ายหรือทางขวาดีเงี้ยอันนี้ผมใช้คำว่าผมศึกษานะในฐานะที่แบบผมชื่นชอบในการแสดงเหมือนกันนะ
เพราะอย่างไอไอการตบหน้าเนี่ยโป๊ะทำงานทำงานอันนั้นก็ไม่ได้อยู่ในบทมันเป็นเหมือนแบบเวลาคุณอยู่หน้ากองอ่ะคุณเห็นแล้ว dialogue นี้มันมาแบบนี้แต่คุณจะรู้สึกว่าถ้ากูเล่นอีก way นึงอ่ะแม่งน่าจะตลกขึ้นว่ะแล้วเราก็เหมือนแบบใส่เข้าไป
คือผมรู้สึกว่าซิทคอมอ่ะมันเป็นเรื่องของมวลเหมือนกันไหมมวลของกลุ่มนักแสดง
วันแรกมันจะตึงๆหน่อยเพราะทุกคนเหมือนแบบยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นจะมี เรากับไอ้นัทที่เหมือนแบบเคยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเฮ้ยมันก็เป็นน้องเราคนหนึ่งเราสามารถแบบเล่นอะไรกับมันได้เยอะแต่เราจะยังไม่กล้าเล่นกับพี่แท่ง
เคยเจอกันอะ
ไม่กล้าเล่นกับพี่ทรายแต่พอประมาณคิวที่สามอ่ะเอาละไอ้นัทจะเริ่มแบบว่าเนี่ยก็พี่เป็นคนเจ้าชู้ ในบทไม่มี
ไอ้คนนี้ทำเปล่าผมเป็นคนสายเขียนบทละเอียดเนาะเขียนทุก dialogue เอาไปออกจากกองถ่ายมึงไม่เล่นมุกกูสักคนเลย แม่งเอ้ยหลังๆเริ่มเขียนละให้นักแสดงเล่นมุกไปเรื่อยๆ
อ้าวตัวที่อันตรายที่สุดในกองคือเติ้ลเพราะมันเป็นคนฉีกแล้วเหมือนแบบมันฉีกแล้วทุกคนขำอ่ะแล้วหน้ามันตายอ่ะ
นั่งนั่งอยู่เปิดซีนมาไม่มีอะไรเลยพี่นั่งโล่งๆเลยตรงฟุตบาท ทำอะไรทำอะไร ตกปลาลม
<laughs> ไม่มีในบทไม่มีอะไรเลย
ต้องไปดูนะกี่ตอนนะคุณ
สิบหกครับ
สิบหกเออไปดูไปดูไปดู
เฮ้ยแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากดูพี่ไอ้ชั้นวาง
ไปดิไปดิไปห้องผม
ไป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 
ไอ้นี่สเกลอะไรอะพี่
อันนี้หนึ่งต่อสามสิบห้ามั้งอันนี้เป็นโมจีนครับซื้อมาแล้วก็ส่งมาให้คุณอาร์จิโน่ต่อให้ผมหน่อยตอนนั้นผมยังต่อไม่เป็นตัวมันเลยใหญ่กว่าปกติ
เมียพี่รู้ป่ะเนี่ยว่าพี่เล่นเยอะขนาดเนี้ย
รู้แล้วครับรู้แล้วครับใช้คำว่ารู้แล้วครับรู้แล้วตอนแรกไม่รู้ตอนแรกไม่รู้
เขามาเก็บไว้ที่ทำงานไงผมจำได้แล้วผมอยู่กรุ๊ป ซื้อของเล่นเดียวกับพี่พิชัยด้วยผมจำไอ้ตัวนี้ได้ <laughs> ผมพี่ไปเหมือนกัน
บวกหนึ่งครับ
เท่าไหร่อะตัวเนี้ย
ไม่เดี๋ยวนี้ไอ้ของพวกนี้มันตอดเราง่ายนะ สองพันสาม พันแปด อะไรเงี้ยกดกดมากดกดมาไอ้แมวเนี่ยเนี่ยพันแปดเอามาเอาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
ใครที่รู้ราคาจริงช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงผมอยากรู้
แต่ผมหยิบจับได้ใช่ไหมพี่
ได้สิพี่แต่ผมจำได้หมดนะมีกี่ชิ้น
ไม่ผมชอบตัวนี้เนี่ย
ไมตี้แจ็คขับของน่าจะสิงคโปร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันมาคู่กันกับ เค เอฟ ซี ฮะนี่ผมชอบล้อพระล้อเจ้าถ้าเป็นซีนพระเจ้าเนี่ยจะได้เงินผมง่ายมากกับกับซีนกับซีนพระพิฆเนศจะโดนผมเร็วมากครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้ล้อพระล้อเจ้าผมกดมาก่อน
พี่มีไอ้นี่ไหมฮะไอ้เป็นสีกากอล์ฟอะไรมีไหมฮะ
เขากำลังปั้นกันอยู่
กำลังกำลังปั้นกันอยู่
ยังไงก็สนับสนุนวงการศาสนากันเยอะๆนะครับไปทำบุญที่วัดกันด้วยไม่ค่อยมีคนไปวัดกัน
แล้วอีกอย่างคือแบบวิกมันแพงนะวิกผมอะ
มันมีเคสนี้อยู่จริงนะครับเพราะผมไม่ได้พูดแบบล้อเลียนกันครับ
เฮ้ยแต่เรารู้สึกดีนะที่เขาใส่วิกนะ
อันนี้พูดถึงเจ๊หงถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วในออฟฟิศอย่างเงี้ยแก๊ปนั่งไหนวะ
นั่งโต๊ะนี้ครับที่มันโล่งๆอ่ะพี่แค่เอาคอมวางเลยมีขยะอะไรเหลือๆไว้ก็ก็วางวางไว้ครับ
โต๊ะโล่งไปว่ะ
ใช่ใช่
โต๊ะโล่งไปมากจริงๆ
จริงๆมันจะมีโดนแกล้งพี่พี่เบนซ์เอาปฏิทินช่องสามมาวางอะไรเงี้ยอะไรที่มันเหลือๆเหลือๆจากโต๊ะคนอื่นอ่ะก็มันจะมากองกองอยู่ที่ผมสักพักหนึ่งแล้วก็อีกสักพักหนึ่งผมก็จะเอากลับบ้านทุกวันนี้ผมที่บ้านผมก็มีปฏิทินช่องสามมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ก็คุณทำอย่างนี้ไงเขาถึงมาวางบนนี้กัน
อ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเรื่อง ชื่อเรื่องครับ
รักเบรกแตก Love Breakdown ครับทุกวันอาทิตย์ทุ่มสี่สิบถึงสองทุ่มที่ Workpoint ยี่สิบสามหรือดูออนไลน์ก็ได้ครับย้อนหลัง
โอเคบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ